สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ บอยจาก Boy Dream Maker นะครับ ที่นี่ชื่อเปี่ยมศักดิ์นะครับ เปี่ยมศักดิ์เก้าสิบเก้านะครับ อยู่บนถนนเขาเรียกซอยวัดลาดประดุกแล้วกันนะ จังหวัดนนท์เราไม่คาดคิดเลยว่าจะมีที่แห่งนี้อยู่ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราจังหวัดนนท์นี่แหละฮะ วันนี้ที่เราจะมาเลือกซื้อก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ในครัวของเรา ซึ่งมีเยอะแยะที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยนี่ฮะเป็นโอ้โหดงเซรามิกนะดงเซรามิกล้วนๆเลย แล้วก็ราคานี่แบบว่าผมไม่คิดอะไม่คิดว่าเขาจะทำขายราคานี้ได้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับนะที่พาผมมาที่นี่แหละผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเชฟ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าผมมาวันนี้ผมมากับเชฟบุตรนะครับนะ
ที่นี่หลากหลายมาก เราต้องการคือเราจะมาดูถ้วยจานใช่ไหมครับ
อ่าใช่เราจะมา
เป็นเซรามิกพวกนี้
ใช่
ผมเป็นคนนนท์เนี่ยทราบว่าที่นี่ถูกมาก ที่อื่นเนี่ยราคาสูงคุณภาพดีอะไรก็ว่าไปแล้วแต่มันก็ดีทุกที่อะครับ
อ่าฮะ ครับ ครับผม
แต่ที่นี่ที่ดีคือแบบถูก
ถูกมาก
จับต้องได้
ผมก็งงเลยฮะแก้วกาแฟกับจานรองชุดละสิบห้าบาทขายยังไงอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
เยอะครับ มีหลากหลายครับ ข้างในนี่มีทั้งพลาสติก
อ่าฮะ
สแตนเลส
ครับ
อลูมิเนียมอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้ อ่าฮะ
พวกถาดพวกอะไรมีหมด เปิดร้านอาหารต้องมานี่เลย
อ่าฮะ
มานี่เลยครับ
อันนี้เห็นเห็นอย่างนี้นี่นึกถึงต้มต้มมะระ
พวกตุ๋นต้มตุ๋นอะไรพวกนั้นนะครับผม
<laughs> ใช่
จะมีเยอะมากครับ
นี่พอน้ำจิ้มอะไรเงี้ยโหนี่สิบเก้าบาทถ้าซื้อเป็นโหลเนี่ยยิ่งถูกกว่าอีกนะ
หลากหลาย สิบเจ็ดบาทห้าสิบ
สิบเจ็ดบาทสิบห้าบาทนี่นี่น่ารักนะครับเนี่ย
อันนี้แบบธรรมดา
สวย
ชุดละ
อันนี้เลยนะ
สี่สิบเอ็ดบาทครับ
สี่สิบเอ็ดบาทสี่
ไปหาที่ไหน <laughs> คุณจะไปหาที่ไหน สี่สิบเอ็ด บาท ของคุณภาพมาตรฐานนะ ผมดูนะ ใช้งานได้ครับ
ใช่
พอราคาถูกเราก็กลัวว่ามันจะไม่มาตรฐาน
อ่าฮะ
เฮียเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอากำไรชิดต้นทุน กำไรชิดต้นทุนก็คือสมมติต้นทุนร้อยเนี่ยเขาเอาร้อยบาทร้อยสองบาทเขาก็ขายแล้ว
อือฮึ
แต่เขาขายจำนวนเยอะ
อืม
คุณไปใส่อะไรสลัดเล็ก
สามสิบเก้าบาท
สลัดซีซ่า สลัดหรูหรูหลาหลาใบละสามสิบเก้าโหลหนึ่งสามสิบ
อ่าฮะ
สิบสองใบ
อ่า
สามสิบสอง สามหก สามร้อยหกสิบ โอ้โห คุณมาเปิดร้านอาหารมาที่นี่
ของนำเข้าของบ้านเรานะครับ
เนี่ยครับ ใบละสิบหกบาท ดูดิ ความสวยคุณก็ไม่รู้อ่ะ
เราอาจจะต้องแบบมี skill ในการเลือกนิดนึง
ใช่ ให้เรียกว่ามันไม่มีตำหนิอะครับ
อ่าฮะ
ดูให้รอบด้าน ด้านในด้านนอก มันจะเป็นเข้าชุดได้
เมื่อกี้ อ่าฮะเมื่อกี้เชฟแอบน่าจะแอบมาก่อนแล้วแอบเล็งไว้เลยใช่ไหม
พอดีผมแอบเล็งข้างบนไว้
อ่าแต่โอ้โหข้างล่างนี่เดินไม่ไหว
ข้างล่าง
ไม่ไหว
เนี่ยครับลองดูครับ
ดูนะ
ข้างล่าง
เนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ โอ้
หรูหราหมาเห่าครับ
ขายยังไงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ขอบทองขอบทอง
แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนแล้วว่า
อ่าฮะ
รูปแบบร้านเราจะเป็นแบบไหน
อ่า
ถ้าเป็นเด็กๆก็จะมาคิกขุคิกขุไม้ลายกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเขาก็มีมีสีมีอะไร
อ่าอย่างนี้ก็แบบ
มีตุ๊กตุนตุ๊กตาอ่า
พวกเด็กๆ เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านนะฮะ
ใช่ใส่ใส่คัตชับหน่อยยูด <laughs> เรียกให้หมดแล้วกัน
<laughs> เอา <laughs> นี่ดู
นี่เราแค่เซรามิกอย่างเดียวนะครับ
อ่าฮะนี่เขาก็มีแบบพวกงานพวกคือทั้งหมดอะเหล็กกงเหล็กเก่าใครจะต่อเติมร้าน
สินค้ามากมาย ราคาถูกที่สุดในโลก
โอ้โหถูกจริงถูกจัดด้วย
ผมว่าลงหน้าโรงงานยังขายไม่ราคานี้ไม่ได้เลยนะ
เนี่ย อ่าฮะ
เปิดร้านอาหารนะครับ เหมาะที่สุด
นี่ผมผมเคยเห็นนี่แบบนี้เลยขึ้นห้างขายในในในห้างที่แบบระดับหนึ่งอะนะครับ
ร้านอาหารไทยหรูๆแล้วหลานะใบละ
บ้าไปแล้ว
ยี่สิบเอ็ดบาทถ้าซื้อเป็นโหลก็สิบเจ็ดบาทเปิดร้านออกมานี่เลยครับ
โหเจ็ดแปดสิบขายได้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายเราดีกว่าว่าแบบไหนที่เราเล็งไว้นะครับนะโอเคไปดูกันครับ
เล็งไว้มุมนู้นเลย
ไป
นู้นเลย ที่นี่น้ำดื่มก็ขายแล้วน้ำดื่มแพ็คละยี่สิบห้าถูกมากมือใหม่ครับมือใหม่
เออโทษ เก้าเก้า อุ้ยสามร้อยกว่าบาทนี่จริงๆซื้อไปใช้ที่โรงงานได้เลยนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหล็กนะ เออเนี่ยซื้อไปใช้ที่โรงงานเราได้เลยเนี่ยเอาวางเครื่องเนี่ย
ความแข็งแรงมัน เฮ้ยได้นะ
เออ
แต่ถ่ายรูปไว้ก่อน
อุ้ยอันนี้คุ้มนี่
เบาด้วย
อ่ะฮะ
แต่รับน้ำหนักได้ดีมีพาเลทเล็กด้วยนะ
ครับ
ทางเข้าก็จะเข้าทางนี้นะครับ
ผมนี่ก็อย่างเยอะเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ยาวเหยียด
อ่ะฮะ
มีพัดลมเย็นสบายครับเลือกง่ายหน่อยเขาก็จะคัดตัวที่เขาว่าดีๆสวยๆขึ้นมาไว้วางที่ขายดีนะประมาณนั้น
อ่า อ่ะฮะเราไปดูเป้าหมายครับเชฟเราต้องจำที่เดิมที่เชฟดูมาให้ได้ก่อนอ๋อนี่ไงอุ้ยน่ารัก
นู้นนะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ใส่พวกอะไรก็ได้มีน้ำจิ้มอยู่ในนี้ดูหรูหราไหมครับอันนี้
อืม
ถ้าซื้อเป็นโหลสี่สิบแปดบาทถ้าซื้อชิ้นเดียวหกสิบบาทหกสิบบาทก็ถูกแล้วครับมีไม้ด้วย
อันนี้เป็นไม้นะได้ได้เป้าหมายละ
สวยงามมากลองไปตัวอย่างอย่างละอันก่อนดีไหมครับ
ได้นะครับแต่ผมว่าเวลาเราทำผมว่าน่าจะต้องแบบใช้แบบหลากหลายสไตล์เราน่าจะนี่เลย นี่ไง ไซส์บุฟเฟ่สิบสองนิ้ว
ได้แล้วครับ ได้ครับนั่นแหละมาตรฐานเลยครับ
ได้เลยต้องใช้ skill นิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคครับกับราคานี้
ชอบอันไหนครับเรียกอะไรไปไว้บ้านก็ได้นะครับ
มันก็ดูแล้วแบบจัดจานแบบสวยๆอ่ะอ๋อนี่ไงก็จะมีพวกตำหนินิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้ารับได้ก็ลุยนะครับแต่เราก็แน่นอนนะเราก็ต้องเลือกเอาที่ที่ไม่มีตำหนิแล้วกันนะโอ้เจ็ดสิบห้าบาท <laughs> ปกติก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองสามร้อยอ่ะอย่างเงี้ย นี่ผมเห็นขายตลาดนัดมาใหญ่กว่านี้เก้าเก้าอันนี้ก็พวกร้านสุกี้เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนะ
แปดหกสี่สิบแปด
อ๋อจริงๆเขาก็มีแบบเข้าชุดกันนะอย่างเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อันเนี้ยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเข้าชุดกันกับเมื่อกี้จานอย่างงี้เขาเรียกอ่าจานเป
ใช่ครับเป็นเป็นชุด นอนเลยป่ะครับนอนเอเอเอ
<laughs> คนละเปฮะ
เจอใหญ่เอาเล็กดีกว่า
ตำจอกตำจอก
จอกมีทางนู้นเลยครับไล่ตลอดเลยครับ
ใช้ได้นะก็สี่ห้าสิบบาทจีนจริงๆมีหลายเกรดนะอย่างเงี้ยไม่ได้น่าเกลียดนะใช้ได้นี่ยี่สิบห้าบาทก็แก้วน้ำแบบโต๊ะอาหารนี่ได้แต่ถ้าแบบพวกไวน์อะไรเงี้ยต้องต้องไซส์ใหญ่แล้วก็บางกว่านี้หน่อยอย่างเงี้ย ให้ลูกค้าแบบคือเอาเอาตรงอ่ะขายแล้วแบบคุณเอาแก้วกลับบ้านได้เลย <laughs> ขายพร้อมแก้วอ่ะเออขายแบบเครื่องดื่มพร้อมแก้วอะไรเงี้ยผมรู้แล้วผมจะจัดอันไหนนี่อยากได้สักโหลหนึ่งอุ้ยนี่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 เลย มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรร หัวไหนดีวะเนี่ยสากกระเบือยันเรือรบดูฮะคุณเลือกไซส์ได้เลยคุณชอบไซส์ไหน
เลือกยี่ห้อมาตรฐานนะผมว่าโอเชียนเนี่ยสุดยอดแล้วร้านอาหารมาตรฐาน
อ่าฮะ อันนี้ก็เขาคงไม่นำเข้าอ่ะนะก็คงจะเป็นงานบ้านเราเนี่ยนะฮะเออแต่ก็ไม่แน่นะ
พวกร้าน ร้านส้มตำใหญ่ๆอันนี้ครกเหล็ก
โหเยอะอะเดินทั้งวันไม่จบหรอกเออนี่สีดำอย่างงี้ทำครัวไปก็โทนดำเหมือนกัน เนี่ยจะเข้าสามสิบกว่าบาทสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้าแล้วแต่ไซส์นะครับก็ไซส์เนี่ยประมาณ แปดเก้า นิ้วสวยเลยแต่ก็ตามราคานะเฮ้ยผิวไม่เรียบเลยนั่นนู่นนี่แต่คุณต้องเข้าใจนะว่าเนี่ยห้าสิบห้าบาทอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ต้องตามราคานะครับคุณจะเอาไปเทียบแบบในห้างแบบสี่ห้าร้อยอ่ะไม่ได้แล้วพี่เชื่อไหมว่าอันเนี้ยผมว่าไม่ใช่งานบ้านเราใครจะไปรู้อย่างเงี้ยขายได้ผมว่าขายได้อย่างเงี้ยถ้างั้นเขาไม่เอามาหรอกแล้วผมว่านำเข้าด้วยอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นโซนแบบงานพลาสติกละก็เป็นโกดังนั่นแหละ มองตรงผมเดินเดินแม่งไม่ไหวพวกกระติกพวกชั้นที่เป็นลิ้นชักอะไรต่างๆแต่เขาก็จัดโซนดีนะถ้าถามว่าจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่นี่มีไหมผมจะตอบได้คำเดียวว่าเอ้ยจะซื้อนั่นนี่ตอบได้คำเดียวว่าน่าจะมีตอบกันเลยว่าน่าจะมีงั้นก็เตาอบชาร์ปมันก็ไม่ได้แพงนะอย่างเงี้ยยี่สิบบาทนะครับมีอะไรที่ที่นี่ไม่มีขายบ้างแต่คุณต้องเดินหาให้เจอก่อนนู่น
เออมี
ขออนุญาตถึงแค่ตรงนี้นะเพราะว่าไปไกลเลยเป็นโยชน์เลยฮะ เยอะมากเยอะมากอันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปถามเชฟอีกทีว่ามันใช้ได้ไหมเมลามีนเนี่ยจริงๆมันเป็นมันเป็นผงแล้วเขาเหมือนมาอัดน่าจะใช้ความร้อนอัดลงไปเมลามีนเฮ้ยคู่อะคู่ละสามพันห้าคู่เนี่ยนะขายเอาอะไรเบาะหลัง Fortuner
ร้านมันใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆได้อะไรมาเชฟไปแล้วโอเคเชฟกระทะห้างอย่างเงี้ยเราจริงๆเอาเอาเข้าเตาอบได้ไหมครับ
ได้ครับได้
พวกนี้อ่านี่ครับ
มาตรฐานมันต้องได้ลายนี้นะ
คือเขาก็ผ่านความร้อนมาอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเซเซรามิกความร้อนก็สูงอยู่
ด้วยความเป็นเซรามิก โอเคไป เรียบร้อยนะครับ
สองถุงใหญ่ๆเลยครับเยอะมาก
อ่าฮะ แปดร้อยกว่าบาทครับใครที่อยากได้เครื่องเซรามิกเครื่องครัวเปิดร้านหรือว่าใช้ในบ้านนะครับก็แนะนำเลยนะครับที่เปี่ยมศักดิ์เก้าสิบเก้าซอยวัดลาดประดุกนะครับนนทบุรีก็ตาม map มาเลยจะมาโผล่ตรงนี้
ถูกที่สุดในโลก เพราะว่างั้น
ใช่เขาว่าเขาเคลมมันถูกที่สุดในโลกแต่ก็ถูกจริงอ่ะแปดร้อยกว่าบาท
แล้ว คือราคามันถูกแต่เราก็ต้องเลือกนิดนึงอยู่ที่ตาเราแล้วครับ
ใช่ อ่ะฮะ แล้วก็นี่ที่เราซื้อวันนี้นะครับนะครับ
ลองไปทำอาหารทานกันครับวันนี้
อ่าโอเคตอนนี้ผมทำบ้านใหม่แล้วก็ครัวที่บ้านก็ใช้ได้เดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีทำเมนูไหนมาเสิร์ฟกันบ้างตามไปครับ
โอเคครับ